สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวเช่นเคย ทีเด็ดที่จะเด่นคู่ใหญ่ไฮไลท์ที่เพื่อนๆน่าจะให้ความสนใจกันเป็นพิเศษครับ ในส่วนของวันพฤหัสนี้จะมีเกม เอฟ เอ คัพและโกปาเดเรลงเล่นปิดท้ายกันครับผม ซึ่งก่อนจะไปเริ่มกันที่คู่แรก ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่องใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์เจ้าใหม่ใจดี ช่วงนี้แจกฟรี ห้าร้อย รับตรุษจีน รีบกดเข้าไปตำกันที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ คู่แรกมาดูเกม เอฟ เอ คัพระหว่างวูฟแฮมตันกับเซาท์แฮมตันครับเกมนี้เจ้าบ้านต่อปอปอ โดยทั้งหมาป่าตั้งแต่เสียคิมิเนสไป เกมลีก สิบสาม นัดของพวกเขานั้นชนะได้เพียงแค่ สอง นัดเท่านั้น ทำให้ปัจจุบันร่วงลงมาอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตาราง สำหรับผลงานในรายการนี้นั้นผ่านคริสตัลพาเลซต่อด้วยชอเล่แบบบุดหวิดทั้ง สอง นัด โดยส่วนใหญ่พวกเขามักจะพักตัวหลักบางราย แล้วผสมด้วยตัวสำรองลงครับ ฝั่งทีมเยือนสถานการณ์ไม่ต่างกัน เกมลีก ห้า นัดหลังสุดนั้นแพ้รวด ถือว่าหนักสุดๆครับ ปัญหาหลักมาจากการที่เกมรับมีข้อผิดพลาดส่วนบุคคลค่อนข้างเยอะดีที่ในรายการนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเอง เลยประคองตัวเอาตัวรอดมาได้ด้วยการปราบชูสบิรีและอาร์เซนอลตามลำดับ น่าตลกตรงที่ทั้งสองทีมมีคิวเจอกันในเกมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปด้วย แต่จะสลับฝั่งกันไปเล่นที่บ้านของนักบุญแทน แต่ด้วยสถานการณ์ในลีกของทั้งคู่นั้นไม่มีหวังอะไรแล้ว ทำให้เชื่อว่าน่าจะจัดเต็มกันในเกมนี้ทั้งคู่ วัดจากการเจอกันในเกมแรกมองแล้วเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านนั้นดูดีกว่า เชื่อลึกๆว่าพวกเขาจะไม่แพ้ เผลอๆอาศัยจังหวะที่เซาท์แฮมป์ตันยังตั้งตัวไม่ติด ก็มีสิทธิ์เปิดบ้านเอาชนะได้ครับผมคู่ต่อมาบาร์นสลีย์พบกับเชลซีในช่วงดึก เกมนี้ทางทีมเยือนต่ออยู่ลูกครึ่ง เจ้าบ้านปีนี้ฟอร์มผีเข้าผีออกโดยเฉพาะในลีก หลังจากที่ออกตัวได้แรงมาก ไปไปมาๆมาอยู่ท้ายตารางซะอย่างนั้นครับ แต่พอตั้งหลักได้ก็ชนะมารัวๆเหมือนกัน ซึ่งช่วงหลังก็คืนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับ แพ้รวดมา สาม นัด ก่อนที่ สอง นัดล่าสุดจะเสมอทั้งคู่ ด้านผลงานในรายการนี้พวกเขาโชคดีได้เล่นในบ้านทั้งสองเกม เลยสามารถผ่านทั้งทรานสเมียร์จากลีกทูต่อด้วยเพื่อนร่วมลีกแชมเปี้ยนชิพอย่างนอริชมาได้ฝั่งทีมเยือนหลังจากเปลี่ยนโค้ชยิ่งเล่นยิ่งดีครับ แม้เกมแรกจะประเดิมด้วยการเสมอกับสเปอร์ แต่ก็เพราะมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อย ซึ่งสามนัดต่อมาพวกเขาเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด ทำให้มีแต้มตาม top four แค่คะแนนเดียวแล้วครับ สำหรับผลงานใน เอฟ เอ คัพผ่านทีมดิวิชั่นต่ำกว่าอย่างมอร์แคมป์และลูตันทาวน์แบบสบายๆ โดยเกมนี้จะเป็นรอบแรกที่พวกเขาต้องออกไปเยือนครับ แต่ไม่ว่าจะมองยังไงเกมนี้ทางทีมเยือนค่อนข้างจะได้เปรียบมาก ทั้งคุณภาพของผู้เล่นและโค้ชรวมถึงฟอร์มในช่วงหลัง ยิ่งสไตล์ของเจ้าบ้านเป็นบอลเน้นรับเป็นหลักน่าจะโดนทีมเยือนมาขึงพืชบุกอยู่ฝ่ายเดียวครับ และด้วยความต่างของคุณภาพทีม ก็น่าจะเป็นฝ่ายเชลซีที่เอาชนะผ่านเข้ารอบไปได้แบบไม่ยากเย็น คู่สุดท้ายมาดูเกมโกปาเดเรรอบรองเลกแรกระหว่างแอตเลติกบิลบาพบกับเลบันเต้ เกมนี้เจ้าถิ่นต่อครึ่งลูก โดยยอดทีมจากแคว้นบาสหลังจากเปลี่ยนโค้ชก็ถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นมากครับ จะมีแพ้ก็แต่บาร์เซโลนาในลีกแบบไปกลับทีมเดียวเท่านั้น ซึ่งทั้งสองนัดก็สามารถสู้ได้แบบสนุกสูสีพอสมควรครับ แต่ในรายการซุปเปอร์คัพก็สามารถเอาชนะได้ทั้งเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาคว้าแชมป์แบบหักปากกาเซียนสำหรับผลงานในบอลถ้วยนี้ พวกเขาผ่าน สอง ทีมจากลีกรอง และเกมล่าสุดดวลจุดโทษเอาชนะทีมซาดิสอย่างเรอัลเบติสมาได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งหลังจากเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับ ทางด้านฝั่งทีมเยือนพักหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควร แม้จะไม่ค่อยชนะใครนัก แต่ก็แพ้ยากครับ จึงกลายเป็นเสมอซะเยอะ สิบหก เกมหลังสุดนั้นแพ้เพียง สอง นัดต่อบาร์เซโลนาและบียาร์เรอัล ปัญหาหลักคือเกมรับที่เสียประตูแทบทุกนัด ฤดูกาลนี้เกมลีกนัดเดียวที่พวกเขาไม่เสียประตู คือเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเกตาเฟ่ทีมที่ทำประตูได้น้อยที่สุดของลาลิก้านั่นเองครับ ส่วนในบอลถ้วย สอง รอบแรกพวกเขาเจองานง่ายๆ ก่อนที่ สอง นัดหลังจะปราบทีมจากลีกสูงสุดอย่างบายาโดลิดและบียาร์เรอัลว่ากันด้วยคุณภาพ ทั้ง สอง ทีมถือว่าสูสีกันมากครับ แต่ด้วยสไตล์ก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าเจ้าบ้านดูมีภาษีดีกว่า เนื่องจากเกมรับของพวกเขายังพอฝากความหวังเอาไว้ได้ แถมการเล่นลูกโต้กลับ รวมถึงลูกเซตพีซยังดีขึ้นด้วย ดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าเจ้าถิ่นน่าจะเก็บชัยได้ครับ ส่วนทีมเยือนก็น่าจะรอไปแก้มือในนัดที่ สอง ที่บ้านของตัวเองครับผม ก่อนจะจากกันไปเพื่อนๆอย่าลืมกดไปรับอั่งเปากัน ห้าร้อย บาทที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ความสนุกครบครันรอทุกท่านอยู่ และในวันนี้พวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ